วันนี้เราอยู่คลองแสนแสบนะครับ ตรงบริเวณสามแยกบางกะปิที่จะข้ามคลองแสนแสบไป แยกลำสาลีเนาะมีเพื่อนๆถาม มานะครับใน EP ที่แล้วของสกายวอล์คของ EP บางกะปิเนาะ โอเค ว่าลานกิจกรรมหรือ SKY HALL ของคลองแสนแสบอยู่ตรงไหน วันนี้พงได้เดินผ่านมาหลายรอบแต่เห็นแค่ตอม่อเนาะ วันนี้ได้เห็นเสาขึ้นแล้วครับผมแล้วก็ได้สอบถามพี่ๆที่ก่อสร้างบริเวณนี้ว่าสร้างอะไรโอเค วันนี้มาเฉลยคำตอบให้กับเพื่อนๆที่ถามใน EP ที่แล้วนะครับว่าสกายวอล์กตรงคลองแสนแสบอยู่ตรงไหนโอเคอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับก็เฉลยแล้วนะครับผม EP นี้ก็เฉลยตรงเสาขึ้นมา3แท่งอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะครับ ลานกิจกรรมของสกายฮอลทางขึ้นสกายวอล์กด้วยอะไรประมาณนะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยกำลังสร้างอยู่เลยโอเค ก็ เป็นลานสกายฮอลตรงบริเวณคลองแสนแสบครับเพื่อนๆครับ โอเคก็นี่ฮะ ก็ขึ้นเสามาอย่างนี้ ประมาณนี้แต่รูปทรงไม่รู้จะออกมายังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวอัปเดตเป็น EP ไป EP นี้ก็คือมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเป็น ลานกิจกรรมของคลองแสนแสบเนาะนี่ครับ นี่ฮะก็น่าจะเชื่อมทำเชื่อมไปนี่ฮะทำข้ามไปเนี่ยนี่ก็จะมีเรือวิ่ง เนาะเพราะว่ามีตอม่ออยู่ฝั่งนู้น เนาะตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรม เนาะ โอเค ก็อัปเดตนะเพื่อนๆเฉลยแล้วครับก็ลานกิจกรรมของสกายวอล์คของสกายฮอเนาะสกายฮอบางกะปิ บริเวณคลองแสนแสบอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ ฝั่งนู้นก็มีครับโอเคฝั่งนู้นก็มีตอม่ออยู่ฝั่งนู้นก็มีตอม่อ เนาะไม่รู้จะสร้างออกมารูปทรงไหนนะ เดี๋ยวมาอัปเดต เนาะตรงนู้นครับ ก็มีตอม่อ นี่ก็เป็นตอม่ออีกฝั่งนี้นะครับ ก็น่าจะสร้าง ตอม่อขึ้นฝั่งนี้ เนาะ แล้วก็สร้างขึ้นไปแล้วก็ตรงนั้นจะมีที่ว่าเป็นแท่งเหล็กใหญ่ๆเนาะแล้วก็พาดยาวไปก็เป็นบริเวณลานกิจกรรมสกายฮอล เนาะ ตรงนู้นไม่แน่ใจนะครับสมัยก่อนน่าจะเป็นป่าช้าเก่าเนาะมีการถมดินแล้วไม่รู้จะ ทำอะไรเนาะ โอเคบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณป่าช้าเก่า ของสามแยกบางกะปิ นี่ครับเพื่อนๆถ้าแท่งขึ้นไปก็จะเป็นพื้นที่SKY HALL เป็นพื้นที่เหล็กใหญ่ๆเนี่ยฮะที่จะ พาดผ่านมาเนาะมาฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ พาดไปฝั่งนู้นเนาะประมาณนี้นะครับผม